เราจะเริ่มกัน พิธีบวงสรวงกันได้แล้วใช่ไหมคะ
คุณแม่ครับทองทิพย์ครับ ที่บอกว่า
ค่ะ
พญานาคราชท่านเนี่ยอยู่ทุกที่ แม้แต่ทะเลเนี่ยก็มีใช่ไหม
ทะเล ก็มี ต้นไม้ก็มีภูเขาก็มีท้องฟ้าก็มี
เออ อย่านึกว่าในทะเลลึกๆเนี่ยไม่มีมี
มีค่ะเขาเรียกว่า
ตระกูลไหนฮะ
มหาสมุทรบาดาล
เออ
ตระกูลไหนที่ประจำอยู่ทะเลนะคะชื่อว่า องค์ยัสมันนาคราชองค์ศรีคตะนาคราชแต่มหาสมุทรทั่วโลกและจักรวาลผู้ที่ดูแลคืออนันต นาคราช ที่นี่ใครยังไม่รู้ว่าวังบาดาลเนี่ยมีปู่อะไรอยู่นะคะปู่อนันตนาคราชอยู่ที่นี่นะคะ นะ อนันตะแปลว่าไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ถ้าใครอยากจะปรารถนาความโชคดีความร่ำรวยไม่มีที่สิ้นสุด ต้องบูชาองค์อนันตนาคราชด้วย เพราะว่าถือว่าท่านเป็นบรรพบุรุษของเหล่านาคราชนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่กลางแดดเลยเราขอเจรจากับ ตามความเชื่อนะคะเราขอพระพายเนาะขอลมพัดมาให้เราด้วยนะคะเจ้าปู่นะคะ เราขอลมนะคะขอลมเย็นๆนะคะขอลมเย็นๆเพราะว่า เราตั้งใจนะคะ ท่านคงเลือกแล้วแหละว่าเหลือกี่คนนะคะจะมีดวงจิตมนุษย์ที่บริสุทธิ์กี่คน พญานาคราชท่านจะบอกแม่เสมอว่าสิ่งที่ท่านต้องการท่านไม่ได้ต้องการเครื่องไหว้สวยๆท่านไม่ต้องการอะไรเลยเพราะว่าในเมืองบาดาลสวยงามมากในเมืองบาดาลสวยจนไม่มีที่จะเปรียบนะคะไม่ว่าจะเป็นเพชรนิลจินดาแก้วสาวาสิงเมืองบาดาลเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยทองคำแล้วก็เพชรนิลจินดานะคะแล้วก็เมืองบาดาลไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เมืองบาดาลสว่างไสวตลอดเวลาไม่มีกลางวันกลางคืนเพราะว่า เมืองบาดาลอยู่ได้ด้วยการบำเพ็ญบารมีของนาคราชจนดวงแก้วนั้นใสสว่างสว่างยิ่งกว่าพระอาทิตย์เป็นพันๆดวงแต่เป็นพระอาทิตย์ที่ไม่ร้อนนะคะวันนี้ลูกก็ขอพระอาทิตย์ที่ไม่ร้อนนะคะขอองค์สุริยเทพช่วยดึงเอาความร้อนออกไปจากบรรยากาศตอนนี้ที่อยู่บริเวณเกาะแก้วกลางน้ำวังบาดาลให้เราได้ชื่นใจด้วยนะคะ ว่าเราจะมี ลูกหลานที่นั่งอยู่ที่นี่กี่ท่านคะ6 7 8 9ประมาณ11ท่านนะคะ
แล้วสิ่งที่มองไม่เห็นอีกเยอะเลย
สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยก็คือ มีกายทิพย์ของนาคราช มาด้วยนะคะแล้วก็อยู่ที่ในน้ำอยู่ที่บริเวณนี้ทั้งหมดนะคะบริเวณยอดไม้ยอดหญ้าทุกยอดก็จะมีกายทิพย์ของเหล่าเมืองบางบทหรือเขาเรียกว่า เมืองลับแลนะคะซึ่งเมื่อคืนเนี่ยกายทิพย์เดินซ้อนกันเยอะเลยที่พระธาตุพนมมีงานวันสัตนาคานะคะก็จะมีคนเมืองบางบทเดินซ้อนไปซ้อนมากับพวกเราที่เดินทางไปที่นั่นนะคะเพราะว่าเราไปที่นั่นเนี่ยในที่ใดที่มีบุญน่ะเหล่าเมืองบางบทเขาก็จะไปเพราะว่าเขาต้องการบุญเป็น อาหารทิพย์บุญเป็นอาหารทิพย์นะคะ ใครที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ด้านหน้าประลัมพิธีนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันท่านปู่เจ้าขาว่าขอให้ไม่มีแดดนะคะแล้วก็ขอให้ล่มขอให้แดดล่มลมตกให้พวกเราด้วยเอาความร้อนออกจากไปด้วยเพราะว่าเราจะทำหน้าที่ ถวาย หัวใจบริสุทธิ์นะคะท่านบอกว่าท่านจะมาชมอะไรท่านจะขึ้นมาชมอะไรข้างบนนี้ ท่านบอกว่า ช่วย เอาหัวใจมนุษย์ที่บริสุทธิ์มาถวายปู่ด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านก็คงได้รับ หัวใจได้ชม ความบริสุทธิ์ของหัวใจมนุษย์ที่อยู่ ต่อหน้าองค์ปู่แล้วนะคะ คือ ท่านบอกว่า ท่านจะมีพลังแล้วก็เอาพลังนั้นกลับคืนมาให้พวกเรา ตามแรงอธิษฐานเราก็ด้วยแรงบริสุทธิ์จากของพวกเรานะคะ ให้เราส่งความว่างความสบายความบริสุทธิ์ส่งไปยังเมืองบาดาลนะคะส่งไปถวาย แทน ความรักความผูกพันแล้วก็ความคิดถึงระหว่างเราซึ่งเป็น ลูกหลานของนาคราชนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าชาติก่อนๆนี้เราเกิดเป็นอะไรแต่ชาตินี้เราได้มาเจอกันเราก็มีความเชื่อว่าเราต้องมีความผูกพันกันนะคนเราได้มานั่งกินข้าวด้วยกันได้มาอยู่ในสถานที่ที่เรา เลือกแล้วว่าสถานที่นี้เป็น ที่อยู่ของวังบาดาลของปู่อนันตนาคราช เราต้องเป็นผู้ถูกเลือก ในยามที่เราละจากโลกใบนี้ไปแล้วนะคะ ดวงจิตนี้ยังได้รับคุ้มครองเหมือนเราทำประกัน ได้รับการคุ้มครองจากปู่นาคราชซึ่งท่านไม่มีวันตายท่านเป็นอมตะ เพราะฉะนั้นเวลาจัดงานพิธีเป็นมงคลเนี่ย ใครมาก็ดีใครไม่มาก็ดีผู้ใดทำผู้นั้นได้ผู้ใดทำผู้นั้นเห็นผู้ใดทำผู้นั้นได้รับให้เชื่อในกฎแรงดึงดูดของพลังงานจักรวาลนะคะวันนี้ แม่ย่าทองทิพย์เป็นผู้ที่ มีความเชื่อเรื่องของพลังจักรวาลมาโดยตลอด วันนี้ขออัญเชิญท่านปู่เจ้าจักรวาล ท่านปู่ใหญ่เจ้าจักรวาลได้เสด็จมาเป็นประธานในพิธี อันเป็นมงคลในวันนี้ของวังบาดาลเกาะแก้วกลางน้ำนะคะ เกาะแก้วกลางน้ำก็ขอให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เจริญรุ่งเรืองเป็นที่พักกายพักใจของเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายและก็เหล่าเมืองบางบทและเมืองบาดาลทั้งหลาย ให้ได้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ลูกหลานมาอธิษฐานกราบไหว้ขอพรสถานที่แห่งนี้ก็ขอให้สำเร็จปาฏิหาริย์คือสำเร็จปาฏิหาริย์แม่ย่าทองทิพย์มีความเชื่อเรื่องของปาฏิหาริย์มาโดยตลอดชีวิตนี้นะคะ จนถึงวันนี้อยู่ได้ก็ด้วยปาฏิหาริย์แห่งนาคราชนะคะ เพราะว่าท่านจะอำนวยความสะดวกสบายให้เราทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยล้วนแล้วแต่ด้วยบารมีขององค์นาคราชที่แม่ย่าได้รับแล้วแม่ย่าก็จะพูดได้เต็มปากว่า ทุกวันนี้ องค์นาคราชได้ดูแลรักษาคุ้มครองเราไว้นะคะ ตอนนี้แดดมาแล้วก็เชิญเข้าร่มก่อนนะคะ แม่ๆเดี๋ยวแม่ๆจะร้อนเกินไปนะคะ ต้องรักษาแม่ๆไว้นะคะ เพราะว่าเราได้เล่าเรื่องของนาคราช กับเมืองลับแลเมืองบางบท เมืองบาดาล เบื้องบนโลกมนุษย์นะคะ โลกใบนี้จะมีอยู่เพียงแค่3แดนนะคะที่เชื่อมโยงกันอยู่ ในวันออกพรรษาเนี่ยเรามีความเชื่อว่า3แดนโลกธาตุจะเปิดขึ้นหากัน มีสะพานสายลุงจากเมืองบาดาลทะลุขึ้นมาที่โลกมนุษย์ แล้วก็จากเบื้องบนจักรวาลหรือท้องฟ้าหรือสวรรค์ที่มนุษย์เราเรียกว่าสวรรค์ สวรรค์ชั้นฟ้าก็จะมีสะพานสายลุงพาดลงมาที่เมืองมนุษย์ เมืองมนุษย์อยู่กึ่งกลางที่จะทำบุญและทำบาปได้นะคะ อันนี้เป็นคำสอนของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมท่านได้เคยสอนไว้ว่า ตรงกลางเนี่ยเป็นที่เดียวที่ทำบุญได้ทำบาปก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเป็นเทวดาแล้วอยากเลื่อนภพเลื่อนภูมิ ก็ต้องเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อมาชดใช้กรรมหรือมาบำเพ็ญบารมีที่จะเข้าสู่เลื่อนภพเลื่อนภูมิที่สูงขึ้นไปชั้นภูมิที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ แม้กระทั่งพญานาคราชอยากบรรลุธรรมก็ต้องเกิดมาเป็นมนุษย์ก่อน เพื่อที่จะเจอสภาวะทุกข์ สภาวะทุกข์จะทำให้เกิดสภาวะธรรมนะคะ สภาวะธรรมจะทำให้เราได้บารมีนะคะ ที่พระพุทธองค์ท่านบอกว่าบารมี10ทัศนะคะ หรือบารมีมี30ทัศก็คือมี10ประการนะคะ จะมีทานบารมี ทานบารมีมีศีลบารมีนะคะ ข้อ